ฮาแลนด์พานอร์เวย์เข้ารอบฟุตบอลโลกได้อย่างไร เออร์ลิง ฮาแลนด์ผู้ทำประตูระดับเจเนเรชั่น จะได้ลงเล่นในรายการใหญ่รายการแรกในช่วงซัมเมอร์หน้า หลังจากพานอร์เวย์คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก และกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยสไตล์การยิง สิบหก ประตู ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก แปด นัด โดยยิงได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูในทุกเกม นั่นทำให้เขากลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกในทุกทวีป และชัยชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่งของประเทศเขาในอิตาลีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยฮาแลนด์ยิงได้ สอง ประตู หมายความว่าพวกเขาจะได้เล่นฟุตบอลโลกในอเมริกาเหนือช่วงซัมเมอร์หน้า ฮาแลนด์ให้สัมภาษณ์ภายหลังว่าผมมีความสุขและโล่งใจมากกว่า มีทั้งความกดดัน และอะไรหลายๆอย่างผมรู้สึกได้แต่มันก็สนุกดี นี่จะเป็นฟุตบอลโลกครั้งที่สี่ของพวกเขาเท่านั้น และเป็นการแข่งขันรายการใหญ่ครั้งแรกนับตั้งแต่ยูโรปี สองพัน เรายังไม่เคยมีใครเป็นซุปตาร์อย่างแท้จริง เช่นเดียวกับฮาแลนด์ ลาร์ส ซิเวอร์เซน นักข่าวชาวนอร์เวย์กล่าว ผมคิดว่ามีกรณีที่สามารถสรุปได้ว่าเขาคือผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ฮาแลนด์สำคัญขนาดไหน สถิติการทำประตูของฮาแลนด์ให้กับนอร์เวย์ถือเป็นปรากฏการณ์เลยทีเดียว เขายิงได้ ห้าสิบห้า ประตูจากการลงเล่น สี่สิบแปด นัดให้กับประเทศของเขา อันที่จริงแล้วเขาเป็นผู้เล่นเพียงคนที่ หก เท่านั้น และเป็นคนแรกในรอบ ห้าสิบสาม ปีที่ยิงได้ ห้าสิบ ประตูจากการลงเล่นไม่ถึง ห้าสิบ นัด ผู้ทำประตูสูงสุดคนก่อนของนอร์เวย์คือ ยอร์เกน ยูเว่ทำได้ สามสิบสาม ประตู และถือครองสถิตินี้มานานเป็นเวลา เก้าสิบ ปี ในรอบคัดเลือกเขายิงได้ สิบหก ประตู จาก แปด เกมบวกอีก สอง แอสซิสต์ ซึ่งมากกว่าจำนวนประตูที่ใครๆทำได้ในยุโรปถึง สอง เท่า เขาเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในรอบคัดเลือกของทุกทวีป รวมถึงรอบที่ทีมต่างๆลงเล่นมากกว่ากันถึง สอง เท่า เวลาผ่านไปกว่าเกือบ หนึ่ง ปีแล้วนับตั้งแต่ฮาแลนด์ไม่สามารถทำประตูให้กับนอร์เวย์ได้ รวมเกมให้กับซิตี้ ฮาแลนด์ยิงไปแล้ว สามสิบสอง ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบ เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้ แต่มันไม่ใช่การแสดงของคนคนเดียวเท่านั้น กัปตันทีมมาร์ตินโอเดกาสวัย ยี่สิบหก ปี เป็นผู้ทำแอสซิสต์มากกว่าใครๆในรอบคัดเลือกยุโรปถึง เจ็ด ครั้ง กองกลางของอาร์เซนอลลงเล่นให้กับนอร์เวย์ไปแล้ว หกสิบเจ็ด นัด นับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกเมื่ออายุ สิบห้า ปี เมื่อรวมความสำเร็จของฮาแลนด์เข้ากับความจริง ที่ว่าในยุคนี้เรายังมีมาร์ตินโอเดสการ์ดด้วย ซีเวอร์เซนกล่าวเราเป็นประเทศที่มีประชากรเพียง ห้า ล้านคน และเรามีกองหน้าที่ดีที่สุดและผมเถียงได้เลยว่า เรายังมีเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดและแน่นอนว่าเราเป็นที่หนึ่งในเพลย์เมคเกอร์ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก ตามความเป็นจริงแล้วเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในช่วงชีวิตของฉันและมันเป็นสิ่งที่ฉันหวงแหน ถ้าเรายังพูดคุยเรื่องนี้กันในอีกห้าปีข้างหน้า ผมคงประหลาดใจมากถ้าไม่มีใครเห็นพ้องต้องกัน นี่คือสองนักเตะที่ดีที่สุดที่เราเคยมี แต่ลาซิเวอร์เซนกล่าวเสริมว่าผมคิดว่ากลุ่มผู้เล่นที่เรามี จะมีโอกาสผ่านเข้ารอบได้หากไม่มีเขา เราเปรียบเทียบระดับของฮาแลนด์และโอเดกาสกับระดับของกาเลสเบลและแอรอนแรมซี่ เมื่อเวลเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูโร สองพันสิบหก ทีมนั้นทำงานได้ไม่เหมือนเดิมหากไม่มีแอลลี่วิลเลียม และเบนเดวี่อยู่แนวหลัง ไม่มีโจอัลเลน ไม่มีโจเลนลี่ เขากล่าว คนแบบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำงานเป็นทีม คุณต้องมีโครงสร้างสนับสนุนจากเหล่าดาวดังเหล่านี้ เพื่อให้เขามีแพลตฟอร์มสำหรับทำสิ่งพิเศษพิเศษ ข่าวที่นำมาพูดถึงนักเตะคนดังที่จบไปนี้ อาจเป็นข่าวลือหรือเป็นข่าวเท็จจริง และข่าวจริง ก่อนจะเชื่อหรือคิดอะไรขอให้หาข้อมูลต่อไปก่อนตัดสินใจเชื่อนะครับ ที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดต ข่าวสารของคนที่พวกพี่ๆชื่นชอบ ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใด หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ